กัน นภัทรเจอชาวเน็ตร่วมใจกันคอมเมนต์ว่าหนีไป เจ้าตัวขอโอกาสอยากให้สาวๆเข้ามาลองเปิดใจคุยกันก่อน ตัวเองไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้น
เรียกว่าตั้งแต่หนุ่มกัน นภัทรค่ะเลิกลากับนักแสดงสาวมารีเบรินเนอร์ไปครั้งนั้นนะคะหนุ่มกันก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตและชาวเน็ตนะคะเห็นใจสาวมารีเป็นอย่างมากหลังจากนั้นค่ะไม่ว่าหนุ่มกันเนี่ยจะมีข่าวหรือว่าอยู่ใกล้กับผู้หญิงคนไหนชาวเน็ตค่ะต่างร่วมใจกันแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าหนีไปหนีไปอย่างก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มกันค่ะแซะภาพคู่กับสาวเบลล่ารานีก็ไม่วายค่ะโดนแซะบอกให้เบลล่าหนีไปให้ห่างจากหนุ่มกันนั่นเองค่ะและตอนนี้หนุ่มกัน นภัทรก็โสดมานานถึงสองปีแล้วค่ะแต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีรักครั้งใหม่สักทีแถมไม่นานมานี้นะคะเจ้าตัวก็ยังบ่นเหงาอีกว่าทำไมปีนี้มันรู้สึกโคตรเหงาเลยอยากมีใครให้ไปเที่ยวปลายปีกับเขาบ้างแต่ก็ไม่วายค่ะโดนแซะเหมือนเดิมแถมยังโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาอีกด้วยค่ะแถมล่าสุดนะคะยังถูกโยงเป็นหนุ่มอักษรย่อกอนอที่สาวอิงฟ้าบอกว่าไดเรกมาจีบอีกด้วยงานนี้นะคะหนุ่มกันก็เลยโดนแซะหนักเข้าไปอีกค่ะและล่าสุดด้านหนุ่มกัน นภัทรค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าเวลาผมไปมีข่าวกับใครทุกคนก็จะบอกว่าหนีไปหนีไปเพราะแบบนี้ไงตอนนี้ทุกคนหนีผมหมดแล้วก็เลยอยู่คนเดียวกลัวเป็นโรคซึมเศร้ามากตอนนี้คนที่มาคอมเมนต์ว่าหนีไปก็เข้าใจได้บางคนอาจจะเมนด้วยความสนุกหรือว่าแกล้งแต่ผมก็เข้าใจในโมเมนต์นั้นส่วนหัวใจตอนนี้ก็เปิดอยู่นะเพราะว่าอายุสามสิบสองปีแล้วแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาเพราะว่าภาพลักษณ์ดูไม่ดีก็เลยอยากบอกทุกคนว่าภาพลักษณ์ผมอาจจะดูเป็นอย่างนั้นมันอาจจะดูแย่แหละแต่ก็อยากให้ลองเปิดใจดูกันที่ลึกๆก็คิดมากในเรื่องเหงานี่แหละถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะหมดหนทางไปแต่เชื่อว่าจะมีเส้นทางใหม่ให้ผมได้เดินไปอยากจะเปิดเส้นทางนั้นศึกษากันดูได้ผมไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด
อย่างที่หนุ่มกันบอกค่ะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ภาพลักษณ์จะดูแย่เนี่ยแต่ก็อยากให้ลองเข้ามาศึกษาดูใจกันก่อน